Ford พาไปดัง Ford ให้โอกาสโอภาสให้เข้าซีน
สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับพี่เอในช่วง Ford พาไปดัง Ford ให้โอกาสโอภาสได้เข้าซีนจ้า <laughs> วันนี้พี่ก็จะพามารู้จักเด็กที่ส่งมาทาง Facebook ของ Ford Fiesta นะ ไปทำความรู้จักน้องก็ผ่านคลิปกันเลยจ้ะเออจะถูจะปัดอะไรนักหนาต้าไปปัดรถสิ
สวัสดีครับผมนะครับปาร์คพานุพัฒน์อนงมกิติครับก็ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับชั้นปีที่สองคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีครับส่วนตัวผมนะครับชื่นชอบพี่ปื๊ดครับ เอ ที เอ็ม ก็จะวันนี้จะมาแสดงท่าที่พี่ปื๊ดโชว์ใน หนังให้ดูครับ หัวใจของผมมีแค่ดวงเดียวมอบให้คนที่ผมรักครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่เอและฟอร์ดนะครับช่วยรับผมไปพิจารณาและดูแลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พี่ก็ไม่แน่ใจ โทรศัพท์ไม่มีตังค์ด้วย เอาสวัสดีจ้ะโอ้โหเป๊ะเลยนะเนี่ยใช่เลย
พี่ตัวจริงนี่อัปลักษณ์อะไรทีวีน่ารักครับพี่
พี่ว่าอย่าเสียเวลาเลยดีกว่าขึ้นรถกันเลยดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับน้องปาร์คอ่าฮุบ ฮุบชุบฮุบฮุบอ่า อย่าคิดว่าจะตามไม่ทันนะ
ขอยืมเสื้อเช็ดเหงื่อหน่อย
เออเออเออ
พี่พี่แอร์เจ้าแกงเก๋าอ่ะ
โอ้พี่ขอโทษ
ร้อนเหงื่อแตกหมดเลยอ่ะ
ร้อนร้อนเดี๋ยวพี่เพิ่มแอร์ให้แต่ว่าต้องต้าต้องเงียบก่อนนะ
ได้ครับ
เพราะพี่จะสั่งด้วยเสียงนะ
ได้ครับ
เข้าใจนะลูก
ขอบคุณครับ
Climate
Climate.
Temperature
Temperature please.
twenty
Temperature twenty.
เป็นไง
โอ้ยเยี่ยมเลยล่ะครับอยากจะอยู่เมืองหิมะ
นั้นพี่ว่าอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่พาไปดังเลยนะลูกนะ ไปเลยไป
เย้
นักกีฬานักกีฬาอุ้ยอยู่นู่นกันลูกอยู่นู่นกัน โอ้แล้วสนามเหมือนจะพักทานข้าวพอดีเลยเข้าทางเราเลยลูกป่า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 นี่หนูจูน ดีไหมลูกชุดได้นะโอเคเลยนะตอนแปดเนี่ยเราดังแน่ลูกไม่ต้องกลัวเนี่ย
พี่เอคะ
จ๋า
วันนี้ก็ถ่ายตอนสิบตอนแปดเราถ่ายไปแล้ว
อย่ามาอามพี่พี่ทำกันบ้านมาตอนแปดไงพี่ไม่เชื่อใครเลยพี่ศิลป์ดีกว่าพี่ศิลป์อยู่ไหน
ให้มีบทตอนเก้าป่ะครับ
ดีนะ ครับดีนะทำกันบ้านรอไว้เลยเนี่ยดีมากเป็นคนรับผิดชอบวะเนี่ยนี่นี่ เตรียมตัวไว้ดูไว้อ่าดูดูโอ้โหดูข้อโอ้โหเป็นไงกล้ามขาเป็นไงไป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 พี่สิงขา
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออว่ามาสวยๆตอนแปดไงนักบอลเนี่ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแปด
ถุงเท้าชุด
ตอนแปดถ่ายไปแล้ววันนี้ถ่ายตอนเก้าอยู่
แหม อำอำอำกันทั้งกองติดอำกันทั้งกองแล้วทั้งกอง
เดี๋ยวนี่ที่ไหนโคโคบา
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีสนามบอลเลยไหมที่เป็นฉากรถโกคาร์ทสนามบอลน่ะถ่ายไปตั้งแบบว่าอุ้ยสามอาทิตย์ที่แล้วแล้ว มาถ่ายตอนกะตอนแปดถ่ายไปได้ชาติหนึ่งแล้ว
ชาติหนึ่งแล้วพี่
อ๋อเหรอคะ
สิบแล้ว
ทั้งกองเมื่อกี้ก็ไม่ได้อำหนูใช่ไหมคะไหนๆเราก็มาแล้วลูกถ้าไม่ได้ร่วมซีเราขอร่วมโต๊ะก็ยังดี อืม
เอ้าพี่เอ นั่งอ่ะเด็กนี่นะ
เอาได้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 เออตอนแปดถ่ายเป็นไงบ้างอะลูก
ให้ถือนะ โอ้
โอ้ตอนแปดสนุกมากนะก็คือดารารับเชิญเยอะก็เป็นพี่ๆตลกอ่ะ
คือคือไงคือพี่เอวันนี้จะมาถ่ายตอนแปด
ที่ อ่ะ
ที่ถ่ายชุดบอลมานี่คือ
อ๋อ
โหพี่
อ๋อนี่คือ อ๋อโอ้โห
เตะลูกโทษทุกวันเลยซ้อมทุกวันเลย
โอ้
เสียดายถ้าน้องมาเร็วกว่านี้สักครึ่งเดือนนะ
ก็นึกว่าเขาจะเลื่อนเลื่อนอะไรอย่างงี้ไงก็
นึกออกป่ะคนเราทำไมนึกว่ามันจะเลื่อนอ่ะ
คือพี่เป็นคนเต็มตัวในการทำงานไว้ก่อนอยู่แล้วไงก็คิดไว้ก่อนเขาเลย
อ่า อ๋อ
ก็คือว่าถ้าเผื่อก็ควรจะเผื่อวันนี้อะไรเงี้ย
อืมไปไหนหมดแล้วไปถ่ายมั้งเนี่ย
ไปก่อนนะพี่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมไป
แล้ว
คนนั้นน้องนะ มันชิ้น
ได้ได้เอาเลยพี่
โทษทีนะพี่นะไปละ
อ่าพี่สิงขาเออยังเลยครับพี่ไม่ได้มาขายดอกไม้ครับพี่คือถ้าตอนแปดมันไม่ดีไม่
ไม่
work ยังไงเรียกใช้ A ได้เลยนะครับพี่หรือว่าจะเป็นตอน แปดจุดห้า
เออเอาเอาเอาตังค์มาดิ
อ้าวค่ะเอาหนูไม่กวนพี่แล้วดีกว่านะคะเดี๋ยว
เออ เออขอบคุณมาก
หนูไว้ก่อนนะครับพี่สวัสดีค่ะพี่อาลูกไหนๆเราก็
จ้ะ ครับ โอเคครับ
มาแล้วก็เดินย่อยดูคนในกองก็ทำงานกันดีกว่านะลูกนะ
ครับได้
ค่อยๆเดินกันป่ะ
พี่ตกลงผมไม่ได้เตะบอลแล้วเหรอ
ยังสงสัยอีกเหรอเนี่ยเขาอธิบายกันขนาดนั้นยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอเนี่ย
งั้นผมขอเตะพี่แทนได้ปะ
จะขาเบลอเลยขอตรงขอเตะอะไรโอ้ลูกไอ้ลูก
จ๋า
คือวันนี้พี่พาน้องเขามาถ่ายอีกตอนหนึ่งแต่ว่าเงินว่าพี่มาผิดวัน
ค่ะ
ไหนๆก็ไม่ได้ร่วมสิงโอภาสแล้วให้น้องเขาถ่ายรูปคู่ได้ไหมลูก
อ๋อได้ค่ะ
อ่าหนึ่งสอง ขอบคุณมากลูกไอ้ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะคะพี่เอ
จ้าจ้าจ้า สวยจนพี่อยากเลิกเป็นกระเทยเลยเนี่ย ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับ Ford พาไปดัง Ford ให้โอกาสโอภาสได้เข้าซีนนะนี่ก็เป็นน้องที่ส่งมาโดย Facebook ของ Ford Fiesta Thailand ยังไงวันนี้ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดอะไรพี่ต้องขอโทษด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้ายังไงเดี๋ยวพี่จะพาไปร่วมงานใหม่แล้วลูกนะ
ได้ พาพาผมไปดังใหม่
ได้ได้เดี๋ยวพี่พาพาพาไปดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยลูกนะอ่าอ่าเขาเจอกันเลยเขาเจอกันนะลูกอ่า
โอเค สวัสดีครับ
Ford พาไปดัง ฟอร์ดให้โอกาสโอภาสให้เข้าซีน